มันก็เราก็เคยทำนะแต่เราทำ ตอนยุคที่มีจตุคามรามเทพ เราก็ทำขนมจตุคามคุกกี้ เลียนแบบ แต่ว่าคราวนี้แหมมาเอาเป็นรูปพระสมเด็จใช่ไหม รู้สึกจะเป็นรูปพระสมเด็จ ก็ ถ้าหากว่า มัน ไม่ได้มีใจเหยียดหยาม หรือถ้าทำแบบจิตใจเทิดทูน ว่าคนนี้จะได้ระลึกถึง พุทธรูปพุทธคุณอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้มันก็ดีไป แต่ถ้า อย่าไปทำอะไรมันแล ต่ำลงก็แล้วกัน เหมือนกับเทิดทูนไว้ถึงแม้ว่า อาหารขนม โลโก้อย่างอื่นเขาก็ทำกันเยอะแล้ว อาจจะมานึกถึงเรื่องนี้แต่ควรจะทำเป็นพวกลูกธรรมจักร เสมา อันนั้นจะแลดูดีกว่า ถ้าหากเป็นพุทธรูปแล้วมัน เดี๋ยวก็ไปเหมือนอะไรยาบ้า ยา เอามาทำเป็นเสียนพวกก็ คนจะตำหนิได้นะ แต่ว่าถ้าทำเป็นเสมาเป็นธรรมจักรเหมือนวัดอรุณน่ะจำได้ไหม วัดอรุณก็เอาอะไร ลายไทยเครื่อง อะไรต่างๆเอามาทำ ยุคนี้ก็มากันมาทั้ง ค่อนข้างจะมาทางนี้กันเยอะ หลายแห่ง ที่ทำกันแบบนี้นะ เปลี่ยนได้ไหมเป็นเสมาอย่างนี้เป็นธรรมจักรอย่างนี้ มันยังแล พอจะรับได้นะแต่ถ้าเป็น เหรียญยิ่งมาเป็นเหรียญแบบสมเด็จด้วย เหรียญสมเด็จก็จะ ถูก รู้สึกระคายจิตใจแก่คนที่มีพระสมเด็จ ก็ ยังไงก็หลีกเลี่ยงหน่อยส่วนประชาชน คนที่นำไปกินไปทาน ก็ต้องระลึกว่า จะทานเอาความดีของพระพุทธเจ้า เข้าไว้ในจิตใจชีวิต ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไม่ใช่กินก้มไปเฉยๆกินนะว่าเอาความดีเข้าไปด้วย นะ ก็จะได้ประโยชน์ได้